ไฟกริ่งนะคะโมเดิร์นมากๆเลยนะคะให้ถึงสี่จุดด้วยกัน
ไฟกิ่งครับ ครับ
มีระเบียงด้านหน้าด้วย
ครับ
ระเบียงนี่ตามแบบตามแบบเลยไหมคะว่าต้องมีที่นั่งอย่างนี้ด้วย
เอ่อในแบบ คือจากที่ผมเคยรีวิวไปคือจะเอาเป็นเป็นราวเหล็กกันกระตกก็ได้หรือจะเอาเป็นมานั่งอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
จ้ะ อย่างหลังนี้ตู้เฟอร์นิเจอร์
ครับ
ก๊อกกระจกสองหน้าหรูๆแบบนี้ก็ให้ด้วย
ใช่ครับ
ชักโครกวันพีซ
วันพีชครับแล้วก็สายสำระ
แล้วก็ที่วาง
สบู่เอ้ยวางกระดาษเช็ดชู่
อาเชชู่เรา
ราวครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
แล้วก็มีชั้นวางสบู่อย่างเงี้ยวางเครื่องยาสระผมเป็นแบบเป็นขวดแล้วก็ฝักบัวครับ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไร แล้วก็แขกพิธีกรรับเชิญเป็นใครนะคะ เราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อช่างอะไรคะ
ช่างหนึ่งก่อสร้างครับ
ช่างหนึ่งก่อสร้าง วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรานะคะ ช่างหนึ่งนี่โหผลงานลงช่องบูมเอ๋เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มาถึงฉะเชิงเทรานะคะบ้านด้านหลังสวยๆแบบนี้เป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
โมเดิร์นลอฟท์ครับ
โมเดิร์นลอฟนะคะ
ใช่ครับ
มีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างลึกเอ้ยหน้ากว้างเก้าเมตรห้าสิบครับถ้าลึกลงไปตรงเนี้ยสิบเมตรห้าสิบแต่ฝั่งนี้ห้าเมตรห้าสิบพื้นที่ใช้สอยแปดสิบห้าตารางเมตร
ด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำในตัว หนึ่งห้องน้ำส่วนรวมแล้วห้องโถงตัว แอล แล้วก็ห้องครัว
เห็นสวยๆแบบนี้ช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างคะ
ทุกภาคครับเว้นภาคใต้
ถ้าใครสนใจติดต่อช่างหนึ่งไปสร้างได้ที่เบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ครับเบอร์โทรและ add ไลน์ได้ด้วยครับ
สวยๆอลังการขนาดนี้นะคะงบก่อสร้างหมดไปเท่าไหร่คะ
หลังนี้จบที่ล้านสองครับแต่ถ้าแต่ถ้าไม่เอารอบก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
หนึ่งล้าน โอ้โหถือว่าสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ช่างหนึ่งคะสอบถามหลังคาหน่อยค่ะหลังคาใช้เป็นอะไรคะ
ครับ หลังคามิตรชิดติด พี ยู โฟมครับ
โอ้โหแล้วก็ฐานรากให้เป็นอะไรคะ
เป็นฐานแผ่ครับเมตรยี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
อิฐล่ะคะ
อิฐมวลเบาครับ
เขาเรียกว่าเสาเหรอคะ
เสาหล่อครับ
เสาหล่อด้วยโอ้โหครบๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ ครับ
สร้างเกือบทั่วประเทศไทยนะคะใครที่กำลังมองหาช่างอยู่นะคะหนูแนะนำเลยช่างหนึ่งนะคะที่เราเห็นอยู่เป็นฟุตบาทรอบบ้านนี่คือในราคานี้เลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นงานแถมหรือว่าเป็นงานยังไงคะเป็นงานแถมด้วยนะคะเห็นตัวบ้านสวยๆแบบนี้บ้านไอเดียการออกแบบใครเป็นคนออกแบบคะ
ใช่งานเป็นงานแถมครับ ใช่ครับ เออหลังนี้ก็เอาแบบมาจากชัยภูมิเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขียนเป็นใหม่
เขียนแป้นใหม่
ใช่ครับ
ให้ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับใหญ่กว่าเดิม
แล้วก็ลงตัวมากกว่าเดิม
เออเอ๊ะไม่ไม่ใหญ่กว่าเดิมครับแปดสิบห้าตารางเมตรก็พอๆกับกระทรงนะแต่ว่าแค่ปรับเปลี่ยนเพียงแต่ว่ามีห้องน้ำห้องน้ำห้องห้องสามห้องนอนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีห้องน้ำสองห้องห้องนอนชัยภูมิมันจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำใช่ไหม
ค่ะ
อ่าครับ
อืมดูนะคะไอเดียตกแต่งดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นผนังลอฟด้วยลอฟก็คือในรวมในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่ตามที่ช่างบอกว่าถ้าไม่เอาลอฟเป็นสีธรรมดา
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ ใช่ครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
อืมลดเป็นห้าหมื่นบาทเพราะว่าสีลอฟเนี่ยแพงใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับใช่ครับ ครับก็ก็ก็ห้าหมื่นมันจะไม่มีมันจะไม่มีไม่มีบัวกันเปื้อน
งาน จ้ะ
คือถ้าหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นก็บัวกันเปื้อนจะไม่มีไอไอห้าหมื่นคือรวมรอบกับบัวกันเปื้อนภายในด้วย
อ๋อก็คือให้ทั้งหลังเลยนะคะงานบัว
ใช่ครับ ครับ
แล้วส่วนงานบัวหน้าต่างอย่างนี้แล้วเขาให้ด้วยไหมคะ
ให้ครับให้ผมให้ทุกหลังอยู่แล้ว ครับ
งานหน้าต่างให้เป็นอะไรคะ
เอ่อเป็นสั่งตัดครับสั่งตัดเลย
แล้วงานโชว์ตรงนี้ล่ะคะแพ้เป็นอะไรคะ
เอ่อนี่เป็นกระเบื้องลายลายลายอิฐครับ จะจะบอกว่าลายลายอิฐครับ
ตามแบบนี่มีไหมคะหรือว่าเรามาแบบ
มีครับมีครับแต่มันจะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกไงกระเบื้องลายหินลายไม้ก็ได้แล้วแต่
ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยอยากจะได้อะไรก็บอกมาใช่ไหมคะฝ้าด้านบนให้เป็นอะไรคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อภายนอกเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับแล้วก็มีรูระบายกันแมลงด้วย
จ้ะแล้วก็มีไฟด้านด้านนอกรอบๆเลย
อ่าใช่ครับ ไฟรอบชายคา
ไฟ ค่ะไฟกริ่งนะคะโมเดิร์นมากๆเลยนะคะให้ถึงสี่จุดด้วยกัน
ไฟกิ่งครับ ครับ
มีระเบียงด้านหน้าด้วย
ครับ
ระเบียงนี่ตามแบบตามแบบเลยไหมคะว่าต้องมีที่นั่งอย่างนี้ด้วย
เอ่อในแบบ คือจากที่ผมเคยรีวิวไปคือจะเอาเป็นเป็นราวเหล็กกันกระตกก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นมานั่งอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
จ้ะ อืมแต่หลังนี้
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ครับไม่มีส่วนต่าง
ค่ะก็คือหลังนี้เขาทำเป็นสองฝั่งเนาะแล้วก็เก็บงานได้ดีมากปกติเราจะเห็นแบบที่นั่งก็คือปูแค่กระเบื้องข้างบนแต่ช่างหนึ่งเนี่ยคือปูด้านข้างๆให้ด้วยเก็บทุกมุมเลยแล้วก็จะมี
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ตัวคิ้วด้วยเหรอคะ
อ่าครับคิวคิวว่าไม่ได้สวยงาม
อ๋อเพิ่มความสวยงาม
งานงานจะ งานฝั่งงานงานมันเรียบร้อยกว่า
ค่ะมีปลั๊กใช้งานหนึ่งจุดนะคะ
ครับภายหน้าบ้านหนึ่งจุดแล้วมีข้างหลังด้วย
ค่ะ ประตูทางเข้าล่ะจ๊ะ
อันนี้ก็สั่งตัดเหมือนกันครับคือบ้านผมอลูมิเนียมเนี่ยผมจะสั่งตัดทุกหลังครับ
ถึงจะอยู่ชัยภูมิก็งานสั่งตัดเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เข้ามาท่านผู้ชมด้านนอกว่าสวยแล้วนะด้านในนะคะออกแบบได้ดีและลงตัวมากเลยนะคะโถงเป็นทรง แอล นะคะ
ครับ
มีฝ้าหลุม
ฝ้าสวยๆอย่างนี้เลยครับไฟไฟอย่างนี้เลยครับเยอะๆสว่างสว่าง
คือไม่ได้เสียส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ไม่ไม่ไม่มีไม่เสียครับไม่เสีย
ให้ทั้งไฟ แอล อี ดี ไฟโคมอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ คือถ้าถ้าใครดูรีวิวผมตลอดก็จะเห็นงี้ตลอดแหละครับ
ปลั๊กใช้งานล่ะคะกี่จุดด้วยกัน
เอ่อสามสี่ห้าหกจุดครับห้องโถง
ห้องโถงหกจุดด้วยกันนะคะมีหน้าต่างนะคะบานใหญ่หนึ่งบานนะคะบานกระทุ้งนะคะสองบานรวมทั้งบานฟิกด้วย
ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะคะงานฝ้าหลุมก็ไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมนะคะจบเลยถ้าใครเห็นนะคะชอบหลังนี้จบที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะสวยๆแบบนี้ประตูด้านนี้ด้านนี้มีอะไรบ้างคะประตูห้องนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ประตูอันนี้ห้องนอนหนึ่งครับก็จะมีประตูอ่าห้องนอนสองครับ
แล้วด้านนี้นะคะ แล้วด้านนี้นะคะ
ห้องนอนสาม
ด้านโน้นนะคะ
อันนี้ประตูเข้าห้องครัว
ห้องครัวเดี๋ยวเราไปชมห้องนอนที่หนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
อ่าห้องนอนหนึ่งก่อนครับ
งานนะท่านผู้ชมไม่ได้ให้เป็นลูกบิดกลมๆนะให้เป็นลูกบิดเขาควายด้วยมีตัวการกระแทกประตูด้วยนะคะ
ครับ นี่ให้เหมือนเดิมครับแล้วก็ปลั๊กสามจุดเหมือนเดิม
ค่ะห้องนอนขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ
มีหน้าต่างสามบานนะคะ
ครับครับ
ใหญ่ๆแบบนี้เลยความสูงจากพื้นถึงฝ้าล่ะคะ
ประมาณสองเมตรสองเมตรแปดสิบสองเมตรเก้าสิบประมาณนี้ครับดูดูตามความเหมาะสม
อยู่ตามความเหมาะสมของตัวบ้านนะคะ
ใช่ครับ ตัวเฉลี่ยประมาณนี้ครับ
กระเบื้องล่ะคะ
กระเบื้องสามารถเลือกลายได้เลย
ไม่ได้มีส่วนต่างช่างมีบัตเจ็ตไหม
คือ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 เลือกลายมันจะมี budget budget ที่ผมตั้งไว้ให้อยู่
ค่ะ
คือถ้ามันเกินก็ก็จ่ายส่วนต่าง
ค่ะด้านนี้เป็นห้องนอนที่สอง
ห้องนอนสองครับ
โหงานภายในนะท่านผู้ชมจะเป็นสีเทานะโทนเทานะโทน
ครับ ห้องห้องนี้จะเล็กนิดนึงสามเมตรคูณสามเมตรห้องนอน
ค่ะนี่เลยอย่างที่ช่างบอกว่ามีบัวล่างด้วย
ครับ มีบัวล่างใช่ครับแล้วก็หน้าต่างสองบาน
เปิดมาคือเข้ามาเนี่ยคือลมเย็นเลยนะคะ
เย็นครับ
ระยะการก่อสร้างหนูสอบถามได้ไหมเวลาช่างหนึ่งรับสร้างบ้านเนี่ยบางท่านบอกว่าโอ้โหโทรมาหาช่างหนึ่งกลัวคิวจะยาวเหลือเกินกลัวงานจะทำไม่ทัน
ไม่มีครับผมผมผมรับผิดชอบงานเสมอครับเสร็จก่อนสัญญาทุกหลังครับ
เสร็จก่อนสัญญาอย่างหลังนี้ใช้เวลาระยะการก่อสร้างกี่เดือนคะ
อันนี้ผมสัญญาไว้หกเดือนนะแต่ผมยกเสา ผมจำไม่ได้ว่าวันที่สิบมีนาหรือสิบเก้ามีนา
อืม
อันนี้ยังลูกค้ากันด้วยเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาจะครบห้าเดือนวันที่เนี่ยกลางกลางเดือนหน้าครบห้าเดือน
อืมค่ะ
แต่ซึ่งมันซึ่งมันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วยังไม่ได้ส่งมาบ้านนั่นเอง
อ๋อยังไม่ได้ส่งว่าบ้านเลยงานเนี้ยบมากๆสีคือเนี้ยบเลยนะคะห้องนี้เป็นห้อง
ใช่ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ห้องนอนสามครับ
ห้องนอนสาม โอ้ชอบนะสีของแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกันนะคะส่วนกระเบื้องเหมือนกันหมดเลยห้องนอนสามมีห้องน้ำให้ตัวด้วยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับอันนี้ห้องน้ำ
มีขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
อะไรครับ
ห้องนอนสาม
อ่าสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ
ปลั๊กใช้งานนะคะสามจุดไฟ แอล อี ดี นะคะบนฝ้าเนี่ยอยู่ที่สี่จุดด้วยกันนะคะพร้อมกับห้องน้ำเราไปดูซิ
ใช่ครับ ห้องน้ำห้องห้องน้ำส่วนตัวครับ
งานของช่างหนึ่งนะบอกเลยว่าห้องน้ำไม่ทำให้ขายหน้าแน่นอนเพราะว่าอุปกรณ์ครบครันครบเซตอย่างที่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างหลังนี้ ตู้เฟอร์นิเจอร์
ครับ
ก๊อกกระจกสองหน้าหรูๆแบบนี้ก็ให้ด้วย
ใช่ครับ
ชักโครกวันพีซ
วันพีชครับแล้วก็สายสำระ
แล้วก็ที่วาง
สบู่เอ้ยวางกระดาษเช็ดชู่
กับ อาเชชู่เรา
ราวครับแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
แล้วก็มีไอ้ชั้นวางสบู่อย่างเงี้ยวางเครื่องยาสระผมเป็นแบบเป็นขวดแล้วก็ฝักบัวครับ
ค่ะ คือเราแถมเครื่องน้ำอุ่นให้ด้วย
ใช่ครับ
หนูสอบถามหน่อยอย่างช่างหนูช่างช่างหนึ่งเนี่ยมีรับสร้างไหมคะว่าขั้นต่ำกี่แสนเราถึงจะไปสร้างให้ต่างจังหวัด
คือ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 ถ้าถ้าเอาโซนโซนบ้านผมเนี่ยชลบุรีระยองฉะเชิงเทราอ่ะ
จ้ะ
มันงบสี่ห้าสี่สี่ห้าแสนอย่างเงี้ยหรือหกหกแสนเงี้ยผมก็ได้อยู่แต่ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยถ้าไม่ไกลมากอะหกเจ็ดแสนได้แต่ถ้าไปไกลๆมากมันก็ต้อง เจ็ดแปดแสนขึ้น
อืมก็คือแถวแถวบ้านสี่แสนห้าแสนหกแสนก็ทำได้ละคือ
คือครับ ใช่ครับใช่
ชลบุรีระยองฉะเชิงเทรา
ครับ คือจริงๆผมก็อยากไปงบน้อยๆอยากไปทำให้ลูกค้านะแต่ที่ว่าค่าใช้จ่ายผมสูงไงซึ่งผมไปแล้วผมก็จะเข้าเนื้อ
อืม ค่ะ ส่วนด้านนี้เนาะเนี่ยหลายๆตอนนี้ช่างหนึ่งอ่ะขยายไปทุกภาคภาคเหนือก็ยังไปนะคะเหลือแค่ภาคใต้ท่านผู้ชมอดใจรอนะคะอาจอีกปีหน้าหรือสองปีช่างหนึ่งอาจจะแบบมีทีมงานแล้วก็ขยายเขตก็ได้
ครับ ครับ ฮะใช่ครับใช่ครับ
นะคะ อ่ะสำหรับห้องครัวค่ะมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าห้องครัวรู้สึกอันนี้กว้างสามเมตรห้าสิบ
ค่ะ
สามเมตรห้าสิบแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยสองเมตรห้าสิบ
ค่ะ ก่อเคาน์เตอร์ทรง L ให้ด้วย
ใช่ครับใช่ตามนี้เลย
พวกกระเบื้องพวกนี้คือลูกค้าออกเรื่องเลือกเองหรือว่าเราเป็นคนแบบ
ลูกค้าเลือกเองครับ
ลูกค้าเลือกเองอยากได้กระเบื้องโทนสีนี้ใช่ไหมคะห้องครัวก็อยากจะได้กระพื้นกระเบื้องพื้นโทนสีนี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
งาน
วันที่นี่ผมก็ใส่ให้เลย
ไม่มีส่วนต่าง
ไม่มี
เราหยิบจับให้ปกตินะหนูเห็นเขาต่อขอเคาน์เตอร์ให้แต่บางสีลูกค้าต้องซื้อเอง
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ เจ้าใครคนคนอื่นผมไม่รู้แต่ของผมนี่ใส่ให้เลย เตาแก๊สนี่คือเขาซื้อมาติดตั้งให้
ติดตั้งให้ฟรี
ใช่
มีซิงค์ให้ด้วย
ใช่ครับ
หน้าต่างสองบาน
ใช่ครับ
ก่อ
อ่าใช่ครับเนี่ยครับทำไอ้อิฐทำกระเบื้องเม็ดคือสูงประมาณเนี้ยครับ
เมตรห้าสิบไอ้ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบ
เก้าสิบเซน
เก้าสิบเซนนะคะ
อันนี้อันนี้หลังไอ้ห้องครัวนี่เขาเขาเป็นงานส่วนต่างเพราะว่าเขาทำรอบเพิ่ม
อ๋อ
น่าถ้าถ้าจำไม่ผิดจะแปดพันห้า
ปกตินะเราจะเห็นเป็นด้านในนะเขาทาสีแหละแต่คราวนี้พอพอทำปุ๊บ
นะครับ ใช่ครับใช่
accessory มันได้ก็เลยทำสีรอเพิ่มใช่ไหมคะมีตู้คอน
ครับ ใช่ครับ
sumer ให้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีฝ้า
ช่อง service ช่อง service เอาไว้เอาไว้เซอร์อนาคตภาคหน้าหรือว่าหลวบไฟมันรวนหรืออะไรเนี่ยขึ้นไป
ช่อง service
service ได้
อืมค่ะ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้ห้องห้องน้ำรวมครับ
และอีกห้องหนึ่งค่ะ
ห้องน้ำรวมก็เหมือนกันครับ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวยๆชักโครกวันชักโครกนอนพีท
เขา ค่ะ
แล้วก็มี ใส่กระดาษชำระ แล้วก็เนี่ยเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ฝักบัว
ค่ะท่านผู้ชมหนูจะบอกเลยนะว่างานอ่ะดูดิปูอย่างกระเบื้องเงี้ยค่ะปกติเราจะให้เป็นไซส์เล็กๆแต่อันเนี้ยคือเป็นไซส์ใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าทำให้ห้อง
เลือกไงจะไซส์ไหนก็ได้ครับขออย่าอย่าเกิน budget ที่ที่เราตั้งไว้กันนั่นเองถ้าเกินก็จะสุดต่าง
อืม โอ้หนูเห็นเป็นเครื่องทำอุ่นด้วย อันนี้ก็ให้ด้วย
ครับ
คือมีสองห้องน้ำก็ให้สองห้องน้ำเลย
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมกระเบื้องไม่ลื่นนะคนคนแก่เข้าได้สบายนะคะวัยรุ่นเข้าได้สบายเลยนะคะมีบันไดออกไปทางด้านหลังบ้านด้วย
สบายครับ ใช่ครับ
มีวงกบนะนี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะบานพับ
บรรพับผีผีเสื้อครับ
ผีเสื้อ ระบบด้านด้านนอกค่ะสุขาภิบาล
เป็นบ่อซึมครับบ่อซึม
ให้เป็นบ่อซึมทั้งหมดกี่ปอกด้วยกันคะ
อ่าตรงนี้ทั้งหมดถ้าผมจำผิดน่าจะห้าปอกนะเอยเออห้าปอกแต่มันปอกมันสูงสี่สิบเซนอ่ะ ก็สองเมตรอ่ะ
อ๋อโอ้ให้เยอะจังเลย
ครับแล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้
บ้านหนูให้แค่สี่ปอกเอง
อันนี้ของของครัวน้ำทิ้งครัว
ก็คือแบบทำบ่อให้อย่างนี้เลยคือ
ใช่ครับ
บ่อละห้าปอกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่างานคุ้มมากๆนะคะสำหรับงานช่างหนึ่งนะคะช่างหนึ่งคะเรามาสรุปหลังนี้หน่อยนะคะพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับ แปดแปดแปดสิบห้าตารางเมตรครับพื้นที่หลังนี้แล้วก็สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งโถงตัว แอล แล้วก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับงบตามนี้เลยงบจบอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาท
ของแถมที่เราให้บ้างอ่ะมีอะไรบ้างคะ
ของแถมจริงๆก็มีก็มีเนี่ยครับมีฟุตบาทรอบบ้านแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็มีปลั๊ก ภายนอกครับต่อแถวขึ้นมา มีมีหน้าหลังอะปลั๊ก เอาอยู่ฝั่งเออปลั๊กเนี่ยปลั๊กรอบบ้านแล้วก็ต่อให้เขาฟรีๆไปเลย
อืม
แล้วก็มีแถมไฟไฟใต้ชายคารอบบ้านเลยอันนั้นนั่นก็แถมเหมือนกัน
อืม ค่ะถ้าใครสนใจติดต่อไปสร้างนะคะโทรหาช่างหนึ่งได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะกับช่างหนึ่งนะคะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวแม่เจ้าของบ้าน